เหนือเราเรียกว่าผีกะเป็นผีที่มีมานานแล้วนับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าผู้ที่เป็นผีกะจะสืบทอดความเป็นผีกะให้กับลูกหลานอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยผีกะบ้างเลยหรอไม่เคยอะไซยาส์ริสยา อาคามึงเล่งกับกูแบบนี้เดี๋ยวพวกมึงจะต้องรู้สึก<า>คุณครับเริ่มสิสมิถุนายนตุกเสาร์อาทิตย์สี่ทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง32องยาบลาะ